ขั้นตอนการเติมเงินและถอนเงินจากระบบ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการเติมเงิน กดเข้าไปที่เงินในระบบ แล้วไปที่คำว่า เติมเงิน กดจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าระบบ หลังจากนั้น กดไปที่เติมเงินตอนนี้ แล้วกดไปที่ชำระเงินออนไลน์ ซึ่งสามารถเลือกช่องทางการชำระเงินต่างๆ ได้ทั้ง เอ ที เอ็ม Bank Counter และ Direct Debit หรือ Web Payment จากนั้นกรอกชื่อผู้ชำระเงินเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น กรอกอีเมล และหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชีธนาคาร และกดดำเนินการต่อ หากคนขับเลือกช่องทางการชำระเงินเป็น เอ ที เอ็ม หรือ Bank Counter สามารถชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลย หากเลือกช่องทางการชำระเป็น Direct Debit หรือ Web Payment ให้ยืนยันการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันที่เลือก เมื่อชำระเงินเรียบร้อย ควรเก็บสลิปการเติมเงินเพื่อเป็นหลักฐานในทุกกรณี ขั้นตอนการถอนเงิน ให้กดเข้าไปที่เงินในระบบ แล้วไปที่คำว่า ถอนเงิน หากเป็นผู้ขับใหม่ จะต้องเพิ่มบัญชีธนาคาร ซึ่งต้องเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทยเท่านั้น และชื่อบัญชีกับชื่อผู้ขับต้องตรงกัน ในกรณีที่มีข้อมูลบัญชีอยู่แล้ว คนขับสามารถกรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน และกดยืนยันการถอนเงินได้เลย ซึ่งระบบจะให้คนขับกรอกรหัสผ่านที่เป็นรหัสเดียวกับตอนเข้าสู่ระบบ จากนั้นกดยืนยัน เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีกสิกรไทยตามรอบการถอน โดยมีค่าธรรมเนียมการถอน สี่ บาทต่อครั้ง คนขับสามารถถอนเงินได้ทุกวัน โดยต้องถอนเงินก่อนเที่ยงคืน หลังจากนั้นเงินจะเข้าบัญชีในเวลาไม่เกิน สิบแปด นาฬิกาของวันถัดไป หากมีคำถามหรือต้องการแจ้งปัญหา สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ at LalaDriver และ Facebook LalaDriver Lalamove ขอขอบคุณค่ะ